มากเดี๋ยวรัฐบาลจับอีก
ที่ทำงานเนี่ยเขาปลูกไว้ครั้งแรกมีสองต้นเขาตัดทิ้งไปต้นไม่มีต้น
เหรอ โอ้โหต้นสักไปตัดบ้า
เอาก็มีมันบ้านส่วนตัวจะไปไว้ได้ไงเขาตัดทิ้งมันสูงมันละสายไฟ
อืม เจ๊นะดิ
ก็เหลือต้น
เจ๊
ไม่รู้นะเห็นเขาพูดนะว่าเอาไปต้มต้มไอเนี่ยเบาหวานน่ะ
เอาแกะเอาเลยอะไร เลย ก็มีส่วนมีส่วนนะสมุนไพร
เออ
อ่ะ อ่ะแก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 ะที่แกะที่น่าได้กินกัน ผมจะกินข้าวเหนียวแล้ว
เนี่ยนี่เอามะม่วงมาเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะ
อ่ามาผมเล่นข้าวเหนียวแล้วไอ้ไอ้
เนี่ยข้าวเหนียว
ไอ้นี่มันที่นู่นเนี่ยผมเห็นนี่จำได้เลยเนี่ยที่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 อะไรวะที่เราไปกันอ่ะ
อะไร
ได้ไปซิมเลยวะ
เนี่ย เออเนี่ยผมซื้อวันนั้นโอ้โหคนฝากผมเป็นร้อยเลย เขาหาร้านขายไม่ได้ร้านซื้อไม่ได้ที่อะไรอ่ะกรมประชาสัมพันธ์
อ่า
กรมประชาสัมพันธ์ โอ้โห ออกจากบ้านเพื่อนไปเยี่ยมมันถึงบ้าน
โอ้ย วันนี้เป็นไรไม่รู้คันคอทั้งวันเลย
ไปเยี่ยมใคร
อ๋อจะมีโชคไง
เออสมพรปาก
อืม วันนั้นอ่ะเกือบซวยอ่ะ รู้ไหม เอาตะลุงเข้าไปเลี้ยงอ่ะ
อืม
เกือบเกือบอะไรรู้ไหมเจ๊เกือบถูกแจ็คพอตเลย ก็พาไปบ้าน
หลอดมีหลอดอีกอันไหมเนี่ย
พาไปบ้านลูกชาย เขาจะกลับแล้วใช่ไหมก็เลยไปให้รู้จักบ้านลูกชายลูกเชยบ้านบ้านพี่สาว โอ้โหตอนนี้เราไปหาลูกเราไม่ได้ไปบอกล่วงหน้านะจู่ๆเพราะผมก็บอกล่วงหน้าจู่โจมเลย
อืม
ลูกชายบอกโอ้โหทำไมพ่อทำอย่างนี้อ่ะกูจะไปรู้เหรอไอ้ห่าแล้วกูก็จะพาเพื่อนมา มันเลี้ยงบางแก้วไว้นะโอ้โหเย็ดแม่ดุชิบหายเลยไอ้เหี้ย
อ๋อ โอ้ยบางแก้วนี่ไม่ได้นะจะบอกให้โอ้โหเอาตายใช่ละ
โอ้โห มันอย่างนี้ข้างบ้านน่ะเขาถูกขโมย
กัดตายใช่ไหม
มันมาโหมันเลยไปซื้อบางแก้วมาเลยตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โหนี่เจ๊มันวิ่งเข้ามานะลูกชายอยู่กลางตะลุง <laughs> นี่
ไม่ได้นะมันกัดตายนะ
เฮ้ยแม่งหยุดผมแว่งก็เป็นจะเล่นตะลุงอีกแค่นี้นี่จะถึงน่องตะลุงโอ้โหถ้ามันกัดอยู่นะ ลูกชายผมว่าผมชิบหายเลยบอกพ่อทำ
มันไม่กัดทีเดียวด้วยมัน
โอ้โห
เอาตายเนี่ยพวกเนี้ย
ผมเห็นแล้วบ้านเพื่อนน่ะมันเอาไปปล่อยเลยกัดลูกชายมัน
ตัวใหญ่วะตัวใหญ่
ใช่
ใหญ่ด้วยฮะใหญ่เพราะว่าลูกชายมันมาโหไงว่าข้างบ้านก็ถูกไอ้พวกโจรไอ้พวกมิจฉามันขึ้น
อ๋อ
ไม่ได้นะบางแก้ว
แล้วมันเป็นบ้านหลังเดียวเนี่ยใช่ไหมหลังเดียวหลังหลังหลังเดียวแล้วร้อยกว่าตารางวาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับว่ามันมีบริเวณ
เราถ่ายอีกรอบไป ถ่ายอีกรอบ
มันก็เลยกลายเป็นว่าอะไรไหม เกือบโดนถูกกัดถ้ากัดไปแล้วโอ้โหสวยเลยผมโดนโดนโดนลูกชายบ่นชิบหายเลยบอกพ่อบางน่าจะบอกซะก่อนปกติ
มันมืดวะ แดดมันส่อง
ใครจะมาพับจะบอกล่วงหน้าแล้วมันจะจับเอาไว้เข้ากรง
มันมัน มันนั่นน่ะแดดมันส่องมืด
โอ้โหอีกแค่นี้เนี่ยถ้าแม่งกัดนะโอ้โห
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ช็อตเองอ่ะ
เป็นเรื่องเลยเชียว แม่งดูดวงดีแล้วมันไม่เข้ามันเข้ามาหาผมก่อนนะผมเฮ้ย แม่ง <laughs> ไม่หยุดหยุดก็ไปเล่นเล่นเราลุงลุงมาลุงแกเขาใส่หมวกโคบานด้วยนะหมวกดำเขาน่ะนะเขาก็แต่งเข้าไป <laughs> แล้ว <laughs> แล้วก็ขำเขาใส่ไอ้หมวกอย่างเงี้ยสองครั้งนะครั้งที่หนึ่งเออวันเดียวกันนี่หว่าไม่ใช่นั่นผมทะเลาะกับรถเบอร์ร้อยห้า แม่งลากแป๊บอันขนาดนี้จะมาตีผมตาลุงก็นั่งอยู่ตรงโน้นมันก็นึกว่าผมก็จะหนีผมก็เดินเข้าใส่แม่งถึงที่เลยแม่งแล้วเสร็จแล้วมันบอกขับขับ
กระเป๋าเหรอ
กระเป๋ารถมันบอกขับเข้าไปโรงพักเลยกูให้แม่งโรงพักเลยกูบอกนี่นี่บชนด้วยมึงไปดูตำรวจไหนจะจับกู แม่งลั่นรถเลยผมบอกไอ้เย็ดกะแม่งไอ้กระเป๋าแม่งกวนตีนกับผมร้อยห้านะเจ๊ลองคิดเลยนะอ้าวผมเป็นคนมีเหตุผลนะไม่ใช่เป็นคนชอบหาเรื่องนะแล้วตาลุงแกไม่เคยเห็นนะแกไม่เคยเห็นเอาคนผมอะจะมันมายึกยักกับผมผมไม่ค่อยชอบอะถ้าเอาก็เอากันเลยชอบอย่างนี้ไอ้แม่งลากไป <laughs> ลุงนะ ของมาของ
แล้วลุงอะลุงนั่งยังไง
ผมนั่งก็นั่งคนละข้างเขานั่งตรงนี้แล้วตอนนี้รถเนี่ยมันวิ่งเลนนี้ใช่ไหมเจ๊ถนนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแล้วเราขึ้นข้างซ้ายใช่ไหมรถเมล์
ตรงนี้มันโดนแดด
ข้างขวานี่มันรถเมล์มันไม่วิ่งปกติใช่ไหมล่ะ
อันนู้นน่ะชัด
ใช่เหรอ
รถเมล์ต้องวิ่งซ้ายใช่ไหมล่ะผู้
พอเห็น
มันมืดใช่ไหม
โดยสาร เฮ้ย
เออมันเหมือนเออ
พอมันขึ้นมันเห็นเราขึ้นสองคนมันตีเข้า
มันมืดมัน
มืดไม่มาก
มาเอาตีเข้ามาเราขึ้น
ถ้าอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยชัดแจ๋วเลยเนี่ยเนี่ยชัดแจ๋วเลยเนี่ย
พอเราให้มันไปแปดบาทสองคนแปดบาทมันทำหน้าเหมือนอะไรอ่อนเกลือใช่ไหมเจ๊ปีอ่อนเกลือ
เนี่ยนี่ชัด
ใช่ไหมล่ะถ้าศัพท์ชาวบ้านเขาจะว่างั้นน่ะเสร็จแล้วไงรู้ไหมมันบอกลุงงั้นไม่เข้ามารับเลยโอ้โหเช็ดแม่นี่กูเอาตังค์ให้มึงมึงมาว่ากูด่ากูเรื่องอะไรวะเนี่ย
พี่เอาบัตรให้เขาดูเปล่าล่ะ
บโถเจ๊ผมไม่ควรเรียบร้อยดิไปที่ไหนมาก่อนห้อยคอรายงานกู
<laughs> คนเรียบร้อย
กระเป๋าโดนไปสองสองพันบาทถูกไล่ออกเลย
ทางนี้มันแดดมันส่องไง
นี่ ผมก่อนผมห้อยคอนะ
แดดมันส่องเขา
เหรอ
เออเดี๋ยวนี้ไม่เคยห้อยแล้วห้อยบอกเป็นเหมือนหมามีเจ้าของอ่ะ เจ็ดมาห้อยมันดูอย่างเงี้ยแล้วเงินมันมันพลิกอย่างเงี้ยเราถามบอกทำไมหน้าลุงไม่ทันสมัยเหรอ สายสี่สามอ่ะรายงานเสียไปปรับพันหนึ่งไล่ออกอีกด้วยจากวันนั้นตกงานเลยอีนี่ถ้าผมรายงานก็เสร็จผมไม่มีเหลือหรอก
มันซ้ำแล้วล่ะธรรมรัตน์มันซ้ำแล้วมันจะ
มา
ทำไงรู้ไหม
นาน
มันมันก็ทำเป็นบอกว่า
มันไม่มีอะไรกันมันอยู่
ให้
อืมอืม
แค่นี้
คนขับเข้าไปโรงพักกูบัตรมึงมึงเลี้ยวเข้าไปเลยนี่กองกองกับการอยู่ตรงนี้มึงเลี้ยวเข้าไปเลยกูจะดูตำรวจคนไหนจับกู มายัดมาผม
เลี้ยวไหม
ของไม่กล้าเลี้ยวไอ้พวกกระเป๋านะมันชอบคนคนนี่สายประมงแปดห้าทั้งนั้นนะผมลบกับแม่งมาหมดนะคือผมไม่ได้แคร์กับมันหรอกถ้ามึงเข้าขอสมกเมื่อไหร่มึงจบเพลงเมื่อนั้นน่ะตกงานไม่มีเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว ไม่มีแล้วผมไม่นั่งคุยอย่างนี้นะบอกองค์กรของคุณเนี่ยสง่าผ่าเผยแต่ถ้ามีคน